เสียนะครแล้วก็ตลาดนี้นะครับจะดเูเป็นเป็นวิววิวจะติดทะเลอยูที่ด้านหลังด้านหลังจะเป็นทะเลนะครับจะเป็นหน้าผามีทะเลบรรยากาศรอบรอบมีต้นเะตียน เป็นเตายีฟ้าหรือว่าเป็นเต่ายี้แบบนี้นะ